กราบสวัสดีคนชาวราศีมีนนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับแม่หมอน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือช่อง YouTube ช่องนี้น้ำอ้อยทาร์ลเลิฟช่องนี้ช่องเดียวนะคะ อ่าวันนี้เรามาดูของหมวดของ Random บ้างนะคะ Random ก็คือกับคำถามประโยคคำถามที่ว่า เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะเขารู้สึกอย่างไรกับเรานะความรักความสัมพันธ์นะคะ แม่หมอก็จะแบ่งเป็นสามสถานะก็คือสถานะโสดแล้วก็สถานะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน แล้วก็สถานะสุดท้ายก็คือคนมีคู่นะคะคนที่แต่งงานแล้วนะคะ เรามาดูนะคะ random ของหมวดนี้ก็คือคำถามที่ถามว่า เขารู้สึกอย่างไรกับเรานะคะคนที่คุณรักเนี่ยเขารู้สึกอย่างไรนะคะเขารักเราบ้างไหมนะคะ เอาเรามาดูสถานะโสดก่อนนะคะสถานะโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะสถานะโสด เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะให้คุณนึกถึงหน้าเขาไว้นะคะคนโสดนะคะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรคะคนโสดคะ คนที่คุณรักคนที่คุณคิดถึงนะคนที่คุณดิวด้วยนะคะ เขารู้สึกอย่างไรนะเอาเรามาดูกันนะคะ ว้าว The Hierophant ว้าว The Emperor ว้าว ไพ่ของอัศวินไม้นะคะอัศวินไม้แล้วก็ The Emperor เอ่อ Hierophant อืม เขารู้สึกกับคุณ คนโสด อ่าคนโสดคนนี้ที่คุณคิดนะคุณอาจจะไปเคยขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือญาติผู้ใหญ่หรือคนที่ให้ความช่วยเหลือคุณเขาช่วยเหลืออุปถัมภ์เมตตาคุณนะคะ คุณอาจที่จะไปเคยขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เป็น ขอให้มีรักที่ดีรักที่มั่นคงเป็นคนที่เป็นเนื้อคู่คนที่มีหน้าที่การงานที่ดีคนที่ให้ความรักความจริงใจคนที่ซื่อสัตย์บริสุทธิ์ยุติธรรมนะคุณจะได้รับ พรประเสริฐตรงนั้นแล้วนะชาวราศีมีนคนโสดนะ คุณจะได้รับ คนคนนี้เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีนะมีความมั่นคงในกิจการงานนะเป็นคนที่เป็นธุรกิจ อ่าเป็นคนที่มี ธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็เป็น หัวหน้าคน มีบริษัทเป็นของตัวเองเป็นคนที่มีลูกน้องมีบริวารนะคนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะ คุณอาจจะได้ สร้างความสัมพันธ์ กับเขาแล้วนะหมายความว่า อาจจะ มีการ พบเจอกันเรียนรู้กันอาจจะเริ่มความสัมพันธ์กันในแบบ นับหนึ่งก่อนนะนับหนึ่งก็ แม่หมอเห็นว่าพวกคุณอาอาจจะมีความรู้สึกดีๆให้ต่อกันแล้วนะคะ มีความที่มีความคิดที่อยากจะริเริ่มมีความคิดที่อยากจะ ให้มีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์นะเขาก็อาจจะเป็นคนที่บ้างานซะหน่อยนะเป็นคนที่ฝักใฝ่กับงานความเจริญ หน้าที่การงานของเขาเขาอยากที่จะ สร้างความ มั่นคงให้กับชีวิตของเขานะเขาก็เป็น คนที่คุณ เคยขอพรนะเคย เป็นคนรักที่คุณอยากจะชัดเจนอยากจะมั่นคงนะเขา ให้ความมั่นคงกับคุณแล้วนะชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะคนโสดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะว้าวดีใจด้วยค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนคนโสดนะจ๊ะ อ่ะทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอาจจะ ยังให้สถานะกันยังไม่ได้อาจจีบจีบกันอยู่แอลแอลกันอยู่เป็นกิ๊กเป็นน้อยได้หมดเลยนะคะเป็นคนคุยคุยกันอยู่นะยังให้สถานะความชัดเจนที่ไม่ได้นะเอาเรามาดู สถานะที่สองนี้นะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนชาวราศีมีนลัคนามีนนะจ๊ะ เขารู้สึกอย่างไรกับแรนดอมนี้นะอ่ะเรามาดู เก้าถ้วย แปดไม้ สเตรงนะคะ อืม อ่ะแม่หมอขอขยายเก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยคืออะไร เก้าถ้วยคือ ว้าว <laughs> เก้าเก้าดาบอืมเกิดอะไรขึ้นคะชาวราศีมีนคนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเก้าดาบนะคะ Nine of Swords อ่ะเรามาดู แปดไม้ขอขยายแปดไม้อีกใบแล้วกันนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ ชาวราศีมีนลัคนามีนความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะ อ่ะสามถ้วยอ่ะดีนะคะดีอยู่นะ อืมความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะแม่หมอน้ำอ้อยเห็นว่า อ่าคนที่มาให้ความสนใจคุณเยอะนะ คุณเก็บคนไว้ในสต็อกเยอะมากนะคุณไม่รู้จะเลือกใครนี่ต่างคนก็ต่างดีต่างคนที่จะมาให้ความสุขความ สมบูรณ์กับคุณได้แต่คุณก็ยังเก็บพวกเขาเหล่านั้นไว้ในสต็อกคุณอยู่นะ คุณก็ยังที่ยังไม่อยากจะชัดเจนกับใครนะเป็นคนที่มีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะ อ่าไพ่สลับพลังงานกันได้ถ้าไม่ใช่คุณก็อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะให้คุณสลับพลังงานกันเองนะจ๊ะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรเขารู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นตัวเลือกให้กับเขาอีกตัวเลือกหนึ่งก็ได้นะ คุณก็รู้สึกว่าคุณ คุณไม่สบายใจนะ ทำไมต้องให้ฉันอยู่ในการที่จะเป็นตัวเลือกของคุณเยอะแยะมากมายหลายคนแบบนั้นนะคุณไม่ชอบ คุณชอบที่อยากจะมีความสัมพันธ์ที่แบบชัดเจนมั่นคงนะอยากจะมั่นหมายอยากจะแต่งงาน อยากจะมีความสุขความบริบูรณ์เหมือนคู่ๆของคนอื่นบ้างนะ เขารู้สึกว่าคุณ เป็นแค่ตัวเลือกของเขาอีกคนคนหนึ่งนะ ที่เก็บไว้ใน ในใจของเขานี่แหละนะเขาก็ยังที่ ยังไม่ได้ชัดเจน อยู่นะยังไม่ได้ชัดเจนอยู่ แต่เขาก็ยังเก็บคุณไว้เป็นตัวเลือกที่ ตัวเด่นค่ะตัวเด่นตัว เขาคิดว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็น คนที่เขากำลังตัดสินใจอยู่ก็ได้นะคะชาวราศีมีนและลัคนามีนนะเขาที่อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันที่แบบ เป็น ปาฏิหาริย์ของคุณก็ได้นะอยากจะ เขาก็คิดที่อยากจะมั่นคงอยากจะแต่งงานอยากจะ มีความสุขให้กับคุณได้นะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะเขาอยากที่จะควบคุม control ความสัมพันธ์นี้ให้มันไป แบบชนิดที่แข็งแรงที่มั่นคงที่อยู่กันแบบ ระยะยาวก็ได้นะที่แบบว่า เขาอยากจะ support คุณด้วยนะอยากจะดูแลคุณอยากจะให้ความสุขกับคุณได้นะคะ อืมแต่มันก็ยังเป็น เป็นตัวเลือกของกันและกันอยู่นะก็ยังไม่ได้ที่จะชัดเจนเท่าไหร่นะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะคะคุณรู้สึกก็ อืม อาจจะเป็นเขาก็ได้นะที่ เขาคิดว่าคุณ มีตัวเลือกเข้ามาหลายคนนะ เอาเขาเก็บไว้ในสต็อกหรือเปล่านะ อืมเขาก็อยากที่จะมั่นคงกับคุณอยากที่จะมีความสุข กับคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะชาวราศีมีนและลัคนามีน อ่ะทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ที่ เป็นคู่บ้างมีคู่คนที่แต่งงานแล้วนะคะสถานะที่สาม คนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วนะคะเขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะ เขารู้สึกกับคุณอย่างไรนะในแรนดอมนี้นะคะ สี่ถ้วย อ่า The Emperor ค่ะ The Chariot อืมขอขยายสี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วยออกมาบอกอะไรคะสี่ถ้วยคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วชาวราศีมีนลัคนามีน เขารู้สึกกับคุณอย่างไรอะเรามาดูนะ สี่ดาบ ขอขยายอ่า The Chariot นะคะ The Chariot คนมีคู่นะคะ หมออ้อยเห็นว่า เอ่อ พวกคุณอาจที่จะ มันมีความเหนื่อยหน่ายกันไหมคะ มีความเหนื่อยความหน่ายความที่ ไม่อยากที่จะอะไรกันมากนะ เหมือนกับว่า คุยกันแล้ว ก็รู้สึกว่ามันจะอึดอัด มันจะ พูดจาไม่ค่อยเข้าหูกันนะ บางทีคนนึงก็อยากที่จะ เอ่อ คุยดีๆ ถามดีๆ หรือว่าอยากจะ สร้างความสัมพันธ์ที่มัน มั่นคง แต่อีกคนนึงก็รู้สึกว่ามันมันมันเหนื่อย มันหน่าย มันท้อ มันแท้ มัน ฮ่ายังไงนะ แล้วก็อันนี้มันเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะ อาจที่จะอีกคนนึงอาจที่จะให้ความมั่นคงบ้ากับงานไม่มีเวลาให้หรือเปล่านะ เอ่อ แล้วอีกคนนึงก็ดูรู้สึกว่าเหมือนจะ รอคอยนะ อยากจะ เอ่อ สร้างความสัมพันธ์นะ อะไรที่ไม่เคยทำอย่างเงี้ย อะไรที่ไม่เคยไปเที่ยว อะไรที่ไม่เคยพูดจาหวานๆก็ อยากจะให้สามีคุณทำ อยากจะให้ภรรยาคุณทำบ้างนะ มันก็จะรู้สึกหวาน รู้สึกดี รู้สึกว่า ชุ่มฉ่ำใจบ้างนะ แต่ว่า มันไม่ได้ดั่งใจของคุณนะสิคะ เขารู้สึกว่าเขา เขาคิดว่าคุณเนี่ยรู้สึกเหมือนจะพูดอะไรไป ทำอะไรไปหรือ เอ่อ สร้างอะไรไปยังไง คุณก็ไม่ ยินดีด้วย คุณก็ไม่เห็นด้วย คุณก็ไม่ ลงเอยอะไรกับเขาด้วย มันก็เลยรู้สึกว่าเขา เขารู้สึกว่าเขาอยากจะ เขาท้ออะค่ะ เขาเหนื่อยเนาะ เขามีอารมณ์ที่มันไม่ไหวติงแล้วอะ เป็นอารมณ์ที่เหนื่อยๆ เป็นอารมณ์ที่เออไม่อยากจะ อืม ไม่อยากจะ คุยด้วยนะ อืม เขาคิดว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ ทำแต่งานหรือเปล่าคะ <laughs> ทำแต่งานบ้าแต่งงานไม่ค่อยสนใจเขา ไม่ค่อยสนใจคุณหรือเปล่านะ ไม่ค่อยสนใจเขาหรือไม่ค่อยสนใจคุณ อันนี้ไพ่สลับพลังงานกันเองนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณก็เขานะ อืม คุณอาจจะเป็นคนที่หรือเขานะ อาจจะเป็นคนที่ ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะ อาจจะไปไปกลับกลับ อืม ทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง อ่า ส่งของก็ได้ อาจจะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ เกี่ยวกับเดินทางค่ะ การส่งของ การเดินรถอะไรเนี่ย อ่า การ เป็นสจ๊วต เป็นแอร์ เป็นการเดินเรือ เป็น เกี่ยวกับ ไปไปกลับกลับนะ อาจจะอยู่ห่างไกลกัน ทำงานคนละที่ อ่า คุณอาจจะอยู่กับบ้าน หรือแฟนคุณจะอยู่กับบ้าน ออกไปทำงานนอกบ้านอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็ไปไปกลับกลับกันนะคะ ก็ รู้สึกว่าทำแต่งานมุ่งแต่งานไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยอะค่ะ เขาท้อนะ เขาอยากจะหาให้คุณหาเวลาที่จะหวานๆกันบ้างนะ รู้สึกว่ามันห่างไกลกันนะ รู้สึกว่ามันนิ่ง มันเงียบ มันไม่ เออ นะ พลังงานของชาวราศีมีนคนมีคู่นะก็หวานหวานกันบ้างก็ได้นะคะให้ ป้อนคำหวานหวานกันบ้างก็ได้นะมันรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งมันท้อเหลือเกินนะมันเหนื่อยเหลือเกินนะ มันไม่อยากที่จะ เออสร้างความโรแมนติกกันบ้างนะคะเนาะ อืม ทำแต่งานอย่างนี้ก็ให้ความสำคัญกับคู่ของคุณบ้างนะจ๊ะ โอเค ก็จบแรนดอมของคนมีคู่ชาวราศีมีนและคณามีนนะคะยังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ